สวัสดีครับ มาเจอกับช่องสำราญบ้านนาเฉกเช่นเดิมเด้อ อัปเดตกับข้าวตอนเช้า กินแล้วก็นอนพักผ่อนเข้ากะกลางคืนเด้อ <coughs> กับข้าวแรกก็คือต้มเลือดหมู ซื้อมาจากโรงอาหาร 20 บาท แต่ไม่ได้ซื้อหรอก ใช้คูปอง ทางโรงงานก็มีคูปองแจกให้ อันที่สองก็คือข้าวมา ข้าว 5 บาทนะ แล้วก็หมูทอดที่เหลือจากเมื่อคืนสองชิ้น แซ่บๆ แซ่บๆ ทำเอง ปรุงเอง กินเอง อันที่สามก็คือผัดไก่พริกหยวก อันนี้ก็ 20 บาทเหมือนกัน นี่ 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 ไง เป็นตาแซ่บบ่ แซ่บอยู่เด้ ชิมเรียบร้อย แซ่บอยู่ 20 บาท เท่ากับว่าเช้านี้ลงทุน 45 บาท นี่ครับ เติมพลัง เติมพลัง เติมพลังกันสักหน่อย แซ่บๆ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ โอเคครับ ขอบคุณมากๆ